มรดกโลกแห่งที่ 7 ของประเทศไทย ที่เพิ่งได้รับการรองรับจากยูเนสโกสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับ เมืองโบราณศรีเทพ อีกหนึ่งอุทยานประวัติศาสตร์ที่มีอายุยาวนานกว่าพันปีนับย้อนไปก็จะประมาณช่วงสมัยทวาราวดีนะครับ และถือได้ว่าเป็นแหล่งอารยธรรมสมัยนั้นที่ดีที่สุดของเมืองไทย โดยภายในยังคงไว้ซึ่งซากปรักหักพัง และสิ่งปลูกสร้างของเมืองโบราณ ที่ยังคงสมบูรณ์ให้คนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษาและเยี่ยมชมนะครับ สถานที่เที่ยวหลักของเมืองโบราณศรีเทพก็จะมีปรางศรีเทพ ปรางสองพี่น้อง โบราณสถานเขาคลังใน เชื่อกันว่าเป็นที่เก็บอาวุธและทรัพย์สมบัติต่างๆ จึงเรียกว่าเขาคลัง แต่แท้จริงแล้วเขาคลังอาจจะเป็นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา เป็นวิหารหรือสถูปขนาดใหญ่ ไม่ใช่คลังเก็บสมบัติตามความเชื่อก็ได้นะครับ โดยที่ฐานก็จะมีรูปปูนปั้นบุคคลและสัตว์ประดับเป็นศิลปะแบบทวารวดีนะครับ และโบราณสถานเขาคลังนอกพีระมิดแห่งเดียวของเมืองไทย เป็นมหาสถูปในวัฒนธรรมทวารวดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งที่นี่ใหญ่มาก สามารถเดินได้